ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Grand Venza ปี 2026 ทั้งดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่ภายในห้องโดยสารและแน่นอน ความคุ้มค่าของราคาว่าจะโดนใจแค่ไหนไปดูกันเลยครับ เมื่อคุณได้เห็น Grand Venza ครั้งแรก จะรู้สึกได้ทันทีว่ามันดูพรีเมียมมากกว่ารถ SUV ทั่วไป ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดูเฉียบคมมากขึ้นไฟหน้าเลดทรงเพรียวโอบรับตัวรถอย่างสวยงามให้ลุคที่มั่นใจ และทันสมัยมุมมองด้านข้างมีเส้นหลังคาที่ลาดเอียงคล้ายรถคูเป้ SUV พร้อมซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่ง และเส้นสายตัวถังที่เน้นความสปอร์ตส่วนท้ายรถมีไฟท้าย เลดแบบพาดยาวเต็มความกว้างและกันชนท้ายดีไซน์เรียบหรูล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ราว 19 ถึง 20 นิ้ว และลายไฟทั้งหน้า และหลังที่ดูหรูหรามีเอกลักษณ์ ในส่วนของขุมพลังโตโยต้ายังคงเน้นแนวทางไฮบริดต่อไป โดยคาดว่า Grand Venza รุ่นปี 2026 จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมประมาณ 219 แรงม้า ซึ่งอ้างอิงจากรุ่นก่อนหน้าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD น่าจะเป็นมาตรฐานโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยขับเคลื่อนล้อหลังจุดเด่นของระบบนี้คือประสิทธิภาพ การประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าความเร็วแรงรุ่นก่อนหน้านี้ทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ 40 ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ 37 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง ซึ่งคาดว่ารุ่นใหม่นี้จะทำได้ดีขึ้น ด้านสมรรถนะการเร่งความเร็วอาจไม่ถึงขั้นดุดัน แต่เน้นความนุ่มนวลเงียบและขับขี่สบายระบบไฮบริด จะช่วยให้ตอบสนองได้ดีในรอบต้นระบบกันสะเทือนถูกจูนให้บาลานซ์ระหว่างการทรงตัวและความนุ่มนวลขับโค้งได้มั่นใจ แต่ยังซับแรงกระแทกได้ดีเสียงรบกวน จากถนนและลมถูกเก็บได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ภายในห้องโดยสาร Grand Venza ตั้งใจยกระดับความหรูด้วยวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวแบบ soft touch เบาะหนังสังเคราะห์หรือวัสดุเกรดพรีเมียม และการตกแต่งแบบมินิมอลเน้นความเรียบหรูและเทคโนโลยีหน้าจอกลางระบบสัมผัส ขนาดใหญ่ ราว 12.3 นิ้วมา พร้อมจอผู้ขับแบบดิจิทัล รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมไฟ Ambient และฟีเจอร์ Stargaze Roof หลังคากระจกที่สามารถปรับเปลี่ยนจากใสเป็นทึบได้ที่นั่งหลังเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ 2 คน ส่วนเบาะกลางอาจเหมาะกับการเดินทางระยะสั้นพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ในระดับดีและสามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่ได้ตามต้องการ ด้านความปลอดภัย โตโยต้าจะติดตั้งระบบ ช่วยขับ Toyota Safety Sense มาให้ครบเช่น ระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันในรุ่นสูงสุด ส่วนเรื่องราคาแม้โตโยต้ายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่รุ่นก่อนหน้าเริ่มต้นที่ประมาณ 1.2 ล้าน ถึง 1.5 ล้านบาท ดังนั้นรุ่นปี 2026 นี้คาดว่าจะอยู่ในช่วงใกล้เคียงหรือสูงกว่านี้เล็กน้อย โดยรุ่นท็อปอาจแตะถึงราว 1.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น สรุปแล้ว Toyota Grand Venza 2026 คือ SUV ที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยี และความประหยัดไว้ได้อย่างลงตัวแม้จะไม่ใช่รถสำหรับคนชอบความแรงแต่ถ้าคุณต้องการรถที่ขับสบายดูดี และเต็มไปด้วยฟีเจอร์ระดับพรีเมียมรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจะ